เฮ้ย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  โตยังอันนี้นะฮะโตแบะ
เนี่ย
สบายดีอีกรอบพี่น้อง ตำบักหุ่งแล้วแล้วก็สิพากันกินข้าวเที่ยงพี่น้องพ่อไก่ทองบัด เมื่อเอางัวกินน้ำแล้วก็ เมื่อกินข้าวอยู่พุ่นหรือจังใดเพิ่นบอกแม่เฒ่าว่าคันเฮิงแล้วกินก่อนแล้วเด้อว่าซั่น เอาบักแตงเมื่อละ3ถุง แล้วก็สิให้เจ๊ตวนแหน่สิเมื่อให้แม่ย่าแหน่พี่น้องเหลือจักถุงนี่
เข้าหายังแม่
10ให้แม่มินี่2ถุงเหลือ10ถุงแตง15ถุง
สำบายดีพี่น้องอาหารเที่ยง
ลูกสาวหากะเลิกมาพี่น้อง
มัน เลิกแต่เฮิงเลย เข้าให้มาขายประตู
ไผเป็นคนไขประตู ฮะ
ยากแล้ว
มาท่านผู้ชม กินข้าวเที่ยงนำกันเบิ่งสิให้ไปเบิ่ง หน้าตาตำบัก หุ่งเนาะตำเบิดหมากเลยพี่น้องที่เฮาต่อยอ่ะ
เราก็บอกเขาเพียง
ผักจากสวนสดๆ
ถึงกันนั้นลุงมันตุ้ยอยู่
กำลังว่าสิไปออกข้างพุ่นเขาบอกมาขาย เนี่ยอ่ะยืดเอาอย่างนั้นนะ
คืออะไร
เขาห้องจ้ะ
แดดกับบ่ย่าน น้ำไปอยู่พอมั้ย เอาออกที่เขา นี่อันนี้ออกหลังอันนี้ไป มาเด้อท่านผู้ชม เอาไก่คือสีบอกมากินแหละคือ มือแรงกับตำบักแตงมือแรง เอา
เนาะเอามากินก่อน
ย่างไตไก่พี่น้อง แซ่บ เอาไก่ที่เตะ บ่กินตำหุ่งจะโดนเหรอ
ว่านเช้าก็กินน้ำหก
กินทำ
อืม
ไข่ตำ
เออตำมา
ตำมาเพื่อนผม
อืมพานใช่ไหม
ถือตอนหัว
คือพานใช่ไหม มันก็อยู่เป็น ทางไกลก่อน
จะปล่อยออกมาหลายคนละ ขอบนี่
ใต้ไก่เราซอยไว้นะ
แดดช่องมือ
เบิดเท่านี้แล้ว
แห้งเบิดเลย
อืม พอหอดแห้งแมวเขาก็เอาสิไก่ตัวหอยมัน
แซ่บเลย
อืม
อืม มันบ่แซ่บเลยอืม
อืม เออ
โยนตามแซ่บบ่
แม่มันตำเดี๋ยวเอิญเดี๋ยวสิว่าเอิญน้องสิตำ
คือทงยางไป เออแต่มันหยาบไปไกล
โทรศัพท์บ่
คันเขากินตอนเขาอยากรสบ่หยาบ เขาอยากป้าไว้หยาบ
โทรศัพท์ไปอยู่ไหน
เสียทั้งเยอรมันตื่นแล้วบ่เนาะ มาเด้อกินข้าวตำบักหุ่งนำกัน
อ้า
มาเด้ออีร้อย
อืม
มาเด้อ FC ทุกคนแซ่บๆนำกัน เกือบไปเลยที่แจกเขา
เออพระข่าวบิน
ถ้ามันข่าวมากนะเนี่ยเซ็ต
ข้ามอะไรขึ้นมา
ข่าวอ่ะ
เจาะข้างหัวเจาะยังปล่อยมันออกมา
อืม
อืม
ไหม ขอเห็นไหม
มันปกครอง
บริกินแท้จักหน่อยค่ะ
อืมจะกินไก่
กุ๊กพอว่าเอาข่าวไปมันไม่สิไป ถ้าข่าวมาอยู่พี่
อืมอืม
เก็บเอา
เก็บเอาเลย
ตกบ่ เอิญดังๆ นี่ตัวหนึ่งนี่ กินข้าวอยู่กับป้าไป
พวกกันให้มัน
ฮะ
เป็ด
ฮะ
กันให้มันเป็ด
เอายังค่ะ
เอ้าหัวอาหารมัน
หายเลย ลูกมาหายบักสั้นมาขึ้น หายหายน้องเห่าน้องข้างจะน้อง
มันขึ้นไพ่รับอ่ะ
สามเสือพอมึงเขาไป รับสามเสือ เฮ้ยจีป้าเลือดสอดแจ้ง
เขาคือบอกว่า
อ๋ออากาศเย็นเนี่ย
มันคนลงเกี่ยวเขาร้ายแหละเบิ่ง สิร้ายเจ้า บ่ฮิปก็จะแล้วเนาะ
เลือกกันยังน้อยคนเศร้ากว่าคน30คน
ไม่ต่างน้ำลาย เกี่ยวขาวเลย
อืม
มือนี้นะ ได้แดดน่ะ แต่แดดนี่คือที่ลงเกี่ยวขาวกัน
อืม แมวมันเนาะ บ่เกี่ยวเขาใส่แดดสิเกี่ยวใส่ใส่จ้ะ เกี่ยวใส่พ้นสิเกี่ยวได้บ่
ก็ห้ามบ่ได้ว่าว่าเฮาสิบ่ลงถูก
เออว่า มึงเฮาหน้า13ห่าง
อืมค่ะ
สาร ฮะ อ๋อ เฮ็ด เราเขากินมาเนี่ย
นะ อืมบ่สิมา บุญกับผู้
อ้าวจ้ะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด
มื้อเช้านี้เขาเอาบักน้อยๆนะมาใส่บักสั้นบักสั้นข้างใส่
เบิ่งทำไมนะ
เก้า
บ้าง เฮ็ดด้วย
10,000มาแล้วผม6 ล้านป้ายเนาะ
ฮะ
6 ล้านป้ายมัน
ยังคนละบาท ฮะ
เงิน
เงินนะสาย
เงินรวมนี้ พอแล้วมา
ว่าจะแลกว่าเลยบ่ 10,000บ่
แลกเบิดเนาะ
มีเท่าไหร่คะ
แล้วบ่ทันได้เสร็จ
อ่ะ เอาไปจ่ายค่าโต๊ะยังไม่จ่ายอยู่
แล้วเขาบอกมันมากขึ้น
สั่งให้ก็เห็น
บอกไว้
เก็บ ชาวบ้านเขาก็อยากเก็บเงินร่วมเนาะ ได้10,000 กว่าบาท
เฮ้ย
เก็บเงินชาวบ้านได้เท่าละร้อย
เขาอยากพาไปเลย
เอาน้ำเย็นๆออกมา
เห็ดเองเพชรเองเอาไปอาบน้ำเย็นมากินนะลูก
มากันแล้วนะหามึงเหรอ
เขาอยู่ไปกินข้าวกันยังเนาะ
นี่ ว่ามันแล้วมันลงมา เดี๋ยวมัน
ตามมากิน
เอามันกินไปแล้ว
อ๋อ แซ่บวะ แต่มองใหญ่เขาปุ่นยุบเด้ คือจะผัก บริกินตะโดนตามมาหง ทำบ่เผ็ดบ่แซ่บ ตำบักหุ่งนะ แนวมัน เดี๋ยวเอาเขาจับไว้ แซ่บอยู่ น้ำมัน
พักกันไหม
มันจะหล่อน มันจงไว้มัน
มาแต่เดือนสวา มาปลูก
อ้าวเขาลืมเอาหมากอันนั้นมา
ไปเลยเด้อท่านผู้ชมสบายดี
บาย